กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่กับผมนาย JinGa JunRay นะฮะและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Vanguard Fight นะครับซึ่งได้มีการอัปเดตมาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะฮะตอนบ่ายตอนเที่ยงนะครับแต่เวลาที่ผมอัดอยู่ตอนนี้คือเวลา 5 โมงนะครับซึ่งเป็นเวลา 1 ทุ่มของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะเซิร์ฟ PlayStore ได้ถูกเปิดมาแล้วนะครับก็เล่นใน Nox แต่ก็เล่นไม่ได้นะครับด้วยสเปคคอมที่ดูอ่อนปวกเปียกเกินไปนั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะฮะผมก็ได้มีโอกาสมา เล่น Vanguard Fight ให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วซึ่ง quest ตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ 4 ครั้งเท่านั้นนะครับก็จะไปเวล 50 ไปดูเนื้อเรื่องใหม่แล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องของผมตอนนี้นะครับอยู่ในตอนการแข่งขันของ Pro Fighter นั่นเองนะครับซึ่งเราจะได้เจอใน clan ของ Aqua Force แล้วนั่นเองนะครับ clan Aqua Force กำลังจะมานะครับซึ่งในภาค G Break 4 นี้ boss fight ก็คือ Aqua Force Limit Break 5 นั่นเองนะครับก็เป็นคลื่นสีครามนะครับ Maelstrom นั่นเองนะฮะ ก็สนุกกันใหญ่เลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Vanguard Fight ในเซิร์ฟ PlayStore นะครับเป็นอันนี้ผมก็มาแนะนำ deck ให้สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ แน่นอนว่ารู้สึกว่าช่วงเซิร์ฟของที่มาเปิดได้เมื่อ 2 วันที่แล้วน่าจะยัง มีข้อผิดพลาดอยู่นะครับก็เดี๋ยวมันจะมี ในส่วนของ list deck นะครับ ที่ผมจะเอามารีวิวนะฮะ ซึ่ง clan หลักๆที่จะมีก็จะเป็น Royal Paladin แล้วก็Oracle นะครับแล้วก็จะเป็นอะไรวะ Nova นะครับแล้วก็ Kagero นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถหาดูได้จากตาปั๊มแมวนะครับในหน้าจัด deck นั่นเองแล้วก็จะมี list deck แนะนำให้อยู่นะครับหรือจะไปดูของคนที่เขาจัดมาให้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของ ทางโปรแกรมในระบบเกมที่เตรียมไว้ให้นะครับ ซึ่งอันแรกนะฮะจะเป็น deck ธรรมดาทั่วไปเลยนะครับของคางเงโร่ซึ่งเวลาเรามีของนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck เริ่มต้นของคางเงโร่เป็น deck นี้มี Perfect Guard 2ใบนะครับแล้วก็ตัวกรอบเทาที่ craft ได้จาก เหรียญ craft ธรรมดานะครับ craft มาได้เลย craft มาแบบฟรีๆเลยก็จะเสียตัวละ500นะครับเหรียญละ500นั่นเองนะครับไปสุ่มมาแล้วก็ craft เอานะฮะได้เลยส่วนพวกตัวเงินพวกนี้ก็ไปหา craft ได้เช่นกันนะครับถ้ามีนั่นเองนะฮะสายนี้รู้สึกว่าจะเป็นเอาไว้เล่นเฉยๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะฮะตีมานะครับมีตัวเผาบอร์ดนะฮะ เกรด3ตัวนี้เผาบอร์ดนะครับตัวนี้เห็นเผาครับบวก 3,000 นะครับตัวนี้พวกเยอะนะครับเห็นบอร์ดอีกฝ่ายโล่งนะฮะหรือบอร์ดเราเยอะกว่าบวก 3,000 นะครับอันนี้โซเยอะนะฮะบาส4 บัส4 soul 6นะครับเผา3ตัวในบอร์ดนะครับตัวนี้เช็คได้ trigger บวก 3,000 เช็คได้เกรด3บวก 3,000 นั่นเองนะครับก็เป็นการเล่นแบบ ลื่นๆสบายๆไม่ได้เผาบอร์ดอะไรมากนะครับตัวนี้จริงๆก็ไม่น่าจะต้องใส่มาก็ได้นะครับเพราะว่ามันมาพาวบอร์ดให้เฉยๆนั่นเองนะครับตัวนี้ boost hit หงาย dam น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดกับกองด้วยนะฮะ จริงๆน่าจะถ้าจะเอามานะครับให้เป็นเอาตัวปืนเกรด1มามากกว่านะครับตัวปืน เป็นน้องสาวของตัวนี้ใช่เสื้อผ้าจะคล้ายกันแต่เป็นเกรด1นะครับซึ่งถ้า2ตัวนี้ boost ให้กันนะครับมันจะบวกพาวเพิ่มนะฮะ น่าจะบวก 4,000 ใช่ครับบวก 4,000 นะฮะเป็น 19 หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับจำเทคไม่ค่อยได้นะฮะเป็น deck สำหรับแบบพอมีเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเรามาดู deck 95% ผมบ้างเพราะว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นแบบบ่อยขนาดนั้นนะครับสำหรับในของคังเอโร่ Overlord ผมไม่มีเลยนะ Overlord ผมไม่มีเลยนะครับสายนี้เป็นสายเหมือนเดิมครับแต่แตกต่างที่ว่าจะถอดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่ตัว ธรรมดาไปส่วนใหญ่นะครับเมื่อก่อนคนที่เล่นใหม่ๆนะฮะจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวพวกนี้เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับแต่จริงๆมันทำได้เยอะกว่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว boost หลักเลยนะครับเพราะว่าถึงมันจะมีพาวแค่ 8,000 แต่ถ้าเรา มีตัวเกรด2ยืนหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะยืนหมื่นอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาเราตีได้เดียวอะครับแล้วพอได้ stand เราลุกตัวนี้ได้มันจะมีค่ามากนะฮะหรือว่าเราจะไว้เผาบอร์ดเหมือน Shadow Paladin ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนโครงได้ของ deck นี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยเหมือนเดิมเกือบทุกอย่างเลยครับแค่เพิ่มตัวนี้เข้ามานั่นเองนะครับก็คือตัวนี้ลงตัวนี้ลงเขา2ยิง1นะครับก็คือจะยิงเกรด2ยิงแถวหน้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะฮะ เพราะว่าข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยของผมนะฮะอาจจะมีตกหล่นไปบ้างเกี่ยวกับ ของคังเอโร่นะครับ เขา2ยิงเกรด2 1ตัวใช่ครับ ซึ่งเซิร์ฟอังกฤษเนี่ยมาแล้วนะครับของ PlayStore ก็ไปเล่นกันเยอะๆนะครับแต่ผมไม่สามารถตามไปเล่นได้นะฮะเพราะว่าต้องอยู่เซิร์ฟญี่ปุ่นไปยาวๆนะฮะติดลมที่เซิร์ฟญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ผมดูอธิบายโทษอธิบาย deck องค์ประกอบของคางเอโร่นะครับใน deck นี้นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับเหมือนเดิมนะครับแค่ไม่มีอะไรแค่เอา Overlord เข้ามาเสริมเฉยๆนะครับถ้าได้ Overlord มาก็ไม่มีอะไรมากครับตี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 ออบอร์ดไปนะครับตีเผาบอร์ดต้นเกมเอามาเผาบอร์ดเล่นเฉยๆตัวนี้นะครับ Overlord ปิดเกมก็ได้นะฮะหรือจะเป็นตัวพวกนี้ก็ได้หรือจะตัวพวกนี้ก็ได้มาเผาบอร์ดนะครับตัวนี้ไว้ตีแถวหลังนะครับ combo ก็จะเป็นประมาณแบบว่า เดี๋ยวนะผมขออนุญาตคิดสักครู่นะครับตัวนี้ยืนหน้า ตัวนี้ยืนหลังนะครับ ประมาณว่าตัวนี้ก็ยืนหน้านะครับยืน2ข้างหน้านะครับตัวนี้เผาบอร์ดให้ตัว rear guard ที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้นะครับตัวนี้ตีแถวหลังนะครับตัวนี้ก็พาวแล้วก็ตีไปได้ต่อนะครับหรือจะยังไงก็ได้แล้วแต่ combo เราสามารถสาธยาย combo ออกมาได้นั่นเองนะครับตัวหงาย dam ก็จะเอามาหงาย dam ให้กับ Overlord ได้ใช้ skill นะครับหรือว่าตัวนี้ได้ใช้ skill นั่นเองนะครับหรือตัวนี้ก็เช่นกันนะครับจริงๆตัวหงาย dam น่าจะเอามาเยอะหน่อยนะฮะแต่เขาให้มา2ในของ deck เริ่มต้นก็ไม่เป็นไรนะฮะที่3 stand 6ทุยที่3 draw 6นะครับที่3 draw 6 heal 4อยู่แล้วนะฮะอันนี้ไม่แปลกใจอยู่แล้วนะฮะ เป็น deck ที่ไม่ห่วง critical นะครับขอแนะนำอันนี้นะครับสำหรับ Overlord นะฮะ <coughs> สำหรับไคเงโร่สินะเรามาดูทางด้านของ Royal กันบ้างครับRoyal deck เริ่มต้นก็จะเป็นลิงเกาใช่ไหมน่าจะใช่เนาะมันชื่อลิงเกาถูกต้องไหมนะฮะของ patch แรกที่ออกมาก็จะเป็นแค่3พอตนี้นะครับเราจะอธิบายแค่2พอตแรกเท่านั้นนะครับส่วนพอตที่เหลือจะไม่อธิบายให้นะฮะให้ไปเรียนรู้กันเองต่อนะครับพอตแรกครับอย่างที่บอกมันทุกๆอันเลยนะครับจะมี Perfect Guard 2อันนะครับแล้วก็พวก เกต1 8,000นะครับ Master Blade 1ตัวนะครับ Key Spirit นะฮะ <laughs> Key Spirit ว่ะแล้วก็พวกน้องน้ำนะครับน้องน้ำน้องรมนะครับเพราะ deck นี้ไม่มีอะไรมากเช่นเคยนะครับพวกเยอะบวกนะครับพวกเยอะบวกอย่างเดียวนะครับ ได้เกรด3บวกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพวกเยอะบวกอะไรก็เยอะบวกนะครับสำหรับ Royal เป็น deck ที่ในพวกพอจริงๆนะครับ deck นี้รู้สึกว่าจะเป็น deck ที่ไม่มีอะไรมากนะครับแทบไม่มีองค์ประกอบดีๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าจะชนะก็ไม่รู้ว่าจะชนะได้ไหมด้วยนะครับแต่ว่า deck นี้จะพิเศษที่ว่ามันจะ เล่นลิงเกามาครับ turn แรกเรา ride เกตหนึ่งครับ ride เกตหนึ่ง skill ลิงเกาครับทิ้ง stand นะครับ Superior Call มา1ตัวนะครับเกณฑ์2ครับกักเกตไม่ต้อง ride นะครับข้าม skip ride ไปนะครับใช้ skill ลิงเกานะครับเอาคีออกนะครับได้ตัว Superior Call คีมานะครับ skill ของตัว Superior Call คีนะครับ counter blast 1นะครับยัด soul 2ตัวก็คือยัดตัว Superior Call คีกับ Superior Call stand เข้าไปใน vanguard นะครับและก็ Superior Ride เป็น Master Blade โดยไม่ต้องเสียการ์ดบนมือเลยนะครับถ้าอีกฝ่ายถ้าเราไม่ได้จั่ว Master Blade ขึ้นมือก็สามารถเรียกออกมาจากกองได้เช่นกันนะครับ มาดู plot deck 2บ้างครับ plot deck ที่2นะฮะ plot deck ที่2เขาให้มาเป็นแบบไหนเอ่ย ก็ยังเหมือนเดิมแต่ไม่มากเท่าไหร่นะครับซึ่งเอาตัว ตัวน้องหมามา boost ให้ Buster Blade ก็บวก 4,000 เหมือนเดิมนะครับพวกเยอะบวกนะครับตัวนี้ heal loop กับกองได้เสริม Master Blade ได้ด้วยนะครับเนี่ยดีไปอีกแบบนะฮะโครง deck ตอนนี้ก็ยังจะเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรหวือหวามากแต่แค่ heal กับกองได้แค่นั้นเอง heal กับกองเสริม Master Blade นะครับทำแบบเดิมก็ได้ครับกักเกต Superior Call stand Superior Call คิออกมานะครับแล้วก็ Superior Light เป็น Master Blade นะครับกักเกตนะ ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ โอเคพอ deck ของ Royal ก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นของ Oracle นะครับ Oracle จะมีสายเดียวนะครับที่ออกมานะครับในเซิร์ฟอังกฤษตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพัฒนาไปไหนบ้างนะครับมาดูทาง Oracle มั่งครับ Oracle โอเคสายนี้ครับเป็นสายที่เน้นมือเยอะไว้ก่อนนะครับและเน้นจั่วเป็นพิเศษด้วยนะครับเน้นจั่วแล้วก็อย่างที่บอกครับพอตจะเหมือนกันนะครับ stand 2พอนะครับเอาไว้เล่นตะลุยเนื้อเรื่องก็ได้นะครับหรือจะไปเล่นไต่ rank ในระดับต่ำๆก็ได้นั่นเองนะครับตัวนี้ครับเปิดมาทำนายนะครับดูการ์ดไปบนสุดแล้วไว้บนกองนะครับตัวนี้จั่วครับแมวอารมณ์จั่วหรือจะใส่แมวแทนเด็กพวกนี้ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับตัวนี้เห็นจั่วบวกพาวนะครับตัวนี้เห็นการ์ดบนมือเยอะกว่าเมื่อตีบวก 4,000 นะครับการ์ดบนมือเยอะกว่าบวก 4,000 นะครับ การ์ดบนมือเยอะกว่าบวก 3,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม เอาบวก 5,000 เลยเหรออ๋อ skill บางตัวผมก็จำหลงๆลืมๆนะครับขออภัยด้วยนะฮะส่วนมากจะเป็นการ์ดเยอะบวกพาวนะครับไม่มีอะไรมากเปิดมา stand ตีเป็น wave ได้นะครับแล้วก็เป็นนี้เป็น trigger loop กองนะครับ skill ปุ๊บ blast จั่วหนึ่งกับกองนะครับซึ่ง นานจะเป็น heal ด้วยนะครับเมื่อกับกองเท่ากับว่ามี heal 5ใบเลยนะฮะถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ Oracle นะฮะแต่ยังไม่มีทอมบอยนะครับรู้สึกว่าในตัว deck ยังไม่มีทอมบอยมานะฮะ deck นี้ก็ยังไม่มีทอมบอยนะครับแต่เป็น CEO มาแทนนั่นเองนะครับ CEO อาเตบัสึนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วย stand 4ใบนะครับทำนาย2เข้า2จั่ว1นะครับ soul 2จั่ว1เพราะว่า CEO แกจะเน้นมือหนาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้น่าจะตียัด soul หรือไม่ก็ตีถอด soul ถ้าจะไม่ผิดนะครับเหมือนเดิมเลยครับมือเยอะจะพาวบวกอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับ Oracle สายนี้นะครับ CEO รู้สึกว่า ยังมาไม่แรงเท่าไหร่นะครับก็ยังมาไม่แรงเท่าไหร่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสายสุดท้ายนะครับที่มีในห่วงโซ่อาหารนะครับ โนวาแกปเปิลนะครับมาดูกันว่าพอตอันแรกจะเป็นอย่างไรนะครับของแนะนำ list deck นั่นเองนะครับพอตอันแรกครับ ประกอบด้วย stand 2ใบเหมือนเดิมครับเขา1บวก 1,000 นะครับเขา1บวก 1,000 นะครับลงมาซูบิเลียคอสายโนวานะครับทุยสาย ไลเซอร์นะครับน่าจะใช่นะแบบเปิดมาติดไลเซอร์ลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมก็เล่นบ่อยอยู่นะตัวนี้เห็นมันเปิดมา call ได้อะไรมันก็ call ลงมานะครับ ตัวนี้น่าจะพวกเยอะบวกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะทางของ deck นี้มีอะไรบ้างครับทางของ deck นี้ผมไม่เห็นองค์ประกอบใดๆเลยเรียกได้ว่าแบบไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยนะตอนนี้ก็คือ อินิแมนนะครับขอเรียกว่าซูเปอร์แมนแล้วกันซูเปอร์แมนนะครับลุกออบอร์ดนะฮะน่าจะใช่ soul ครบลุกออบอร์ดนะครับตัวนี้ hit เข้า2ลุก1นะครับตัวนี้ hit หงายบาสหรือเปล่าฮิตหงายบาสแล้วก็เข้า2ลุก1นะครับตัวนี้เข้า2บวก 4,000นะครับตัวนี้ลงมาหงาย dam นะครับก็องค์ประกอบในนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากสำหรับโนวาอันนี้นะครับก็มันดูธรรมดามากแล้วก็ดูเละเทะมากด้วยนะฮะก็ตามแล้วแต่คนชอบนะครับมาดู list 2มั่งครับ list 2 97% นะครับของผม ปั๊บ อาชูร่าฮะรอบนี้มีอาชูร่าไคเซอร์มาประดับด้วยนะครับอาชูร่าครับมา combo กับตัวนี้นะครับตัวหมาหรือไม่ก็ตัวนี้ครับเพราะว่าเรามีตัวหงาย dam เพิ่มขึ้นมาตัวจั่วเพิ่มขึ้นมาตัวซูบิเลียคอเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะฮะแต่อ๋อโอเคเขา1บวก 1,000 นะครับ ไม่มีอะไรมากก็จะ boost อาชูร่านะครับเจอเกรด3นะครับก็จะ stand นะครับซึ่งอันเมื่อกี้ไม่มีคีย์หรือเปล่าหรือว่ามีผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอาชูร่าเปิดมาแก stand ให้เลยนะครับถ้าเอามา combo กับ trigger heal ถ้าเราไม่เล่นคีย์เราก็จะเล่น stand ก็ได้นะครับเปิดมาเจอ stand ได้ลุกแล้วก็ได้ stand ด้วยนะครับมันก็จะ combo กับอาชูร่าได้ไปอีกนะครับสำหรับ Vanguard Fight อันนี้นะฮะพอแต่ละตัว combo เสร็จถ้าไม่เปิดไม่เจออาชูร่าก็เปิดเจอตัวนี้แทนก็ได้นะครับไม่เสียหายเหมือนกันนะฮะแล้วก็มันจะมี ตัว hit หงาย dam ด้วยนะครับก็สามารถถอดตัวพวกนี้ออกเอาตัว hit หงาย dam มาแทนก็ได้นะครับตัวจั่วอย่างเงี้ยก็เอามาเพิ่มก็ได้นะครับพอ list หน้าๆก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ สำหรับ เนื้อหาในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับแนะนำผู้เล่นใหม่ใน Vanguard Fight แล้วก็การอธิบายเกี่ยวกับ ส่วนโครงสร้าง deck นะครับถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับใน list deck ที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ใครที่ต้องการจะ add เพื่อนผมหรืออยากจะชวนผมเล่นแวนด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไว้ให้ใต้ description นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Legend 0 นะครับก็ตกอันดับมาจริงๆก็จะขึ้น Legend 1 แล้วแหละแต่ก็ตกมานะครับแบบไม่ได้ขึ้นไปนะฮะเหลือ0เลยตอนนี้เหลือ10นะฮะก็ยังดีนะครับ นะ โอเคครับก็ นะอะไรที่ผมจะไม่ได้อธิบายหรือมีอะไรที่ตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะสำหรับใครที่ รู้ข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างฮะกับการ รีวิวไม่เชิงรีวิวนะครับเป็นการบอกใบหรือก็บอกเทคนิคการจัด deck อะไรคร่าวๆโครง deck นะครับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรืออยากถามอะไรเพิ่มเติมหรือผมผิดพลาดประการใดยังไงนะครับก็เม้นบอกไว้ได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ